สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าวส่วนภูมิภาคกับสำนักข่าว BMC TV ครับ สื่อดีชีวิตดีสังคมดี กับคุณประวัติ นิติเตชะยศกุล ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับ จะพาท่านผู้ชมมาที่วัดศรีชมพู ที่อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ในพิธีบุญผะเหวดหรือบุญมหาชาติ บุญผะเหวดหรือบุญมหาชาติประจำปี 2568 โดยมีพระครูสิริวรานุกูล เจ้าคณะอำเภอประทุมราชวงศาครับ ได้เป็นประธานคณะฝ่ายสงฆ์ เพิ่นก็จะมีค่ำก่อนบุญผะเหวดก็มีสมโภช สมโภชตลอดคืน และมีบุญผะเหวด มีคันเป็นขบวนแห่ผะเหวดเข้าเมือง ก็ได้ครับ มีพ่อเมืองครับ นายอำเภอปทุมราชวงศา นายอธิพงษ์ พงษ์สุวรรณนี่ครับ ก็ได้มาครับ เป็นครับ แห่ผะเหวดเข้าเมืองนี่ครับ ได้มาเป็นผะเหวดเข้าเมืองครับ กับประชาชนทุกชุมชนก็ได้มาร่วม มีโรงเรียนปทุมราชวงศา มีคณะครับ ฟ้อนครับ บ้านทวีผล และก็ชุมชนต่างๆ ได้มาครับ เฉลิมฉลองแห่ผะเหวดเข้าเมืองในตำนาน เพื่อว่าครับ ผะเหวดเข้าเมืองให้อยู่ดีมีสุข ให้ชุ่มให้เย็นครับ ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล <laughs> นี่แหละครับ ให้ชุ่มให้เย็นครับ ก็มีพิธีผูกแขนพร้อม นี่แห่ผะเหวดเข้าเมืองแล้ว นี่ก็ครับ ก็คือพ่อเมืองปทุมราชวงศา ก็คือนายอำเภอครับ นายอธิพงษ์ พงษ์สุวรรณ นี่ก็ได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ โดยมีพระครูสิริวรานุกูลครับ เป็นเจ้าคณะอำเภอปทุมราชวงศานี่ครับ เพิ่นก็ได้สืบสานตำนานบุญผะเหวด และก็มีนักเทศน์มาแสดงครับ องค์พระธรรมเทศนาก็มีพระอาจารย์วิเชียร นิโสโก วัดสำนักสงฆ์ภูด่านตู้ครับ ก็มาเทศน์เสียงทำนองอีสาน อุ้ยครับ เบิ่งแล้วครับ นี่ก็สืบสานตำนานบุญผะเหวด ผะเหวดครับ ก็มีสามเณรวัดสำนักสงฆ์ภูด่านตู้พร้อมมาเทศน์ครับ ครับ พุทธศาสนิกชนก็สาธุนำกัน มาฟังเบิ่งครับ
เอาลูกแก้วทองที่เจียมนะ ดังงา คือพระนอ เรามาคอยดู ได้ยังลูกแก้วแก้มไทยทั้งสอง อันเป็น